ชนะใจแฟนๆได้เสียทีหลังจากอยู่มานานหลายปี ควันหลงหลังจากเกมนัดชิงชนะเลิศของศึก เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมในเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หลังจบเกมนี้มาคัสแรดฟอร์ด ดาวยิงตัวเก่งของทัพปีศาจแดงที่แม้จะเสียใจที่ไม่สามารถนำแชมป์มาสู่สโมสรได้ ก็พยายามใช้ความเป็นรุ่นใหญ่ไล่ดึงน้องๆหลายคนคนที่ผิดหวังจากผลการแข่งขัน ซึ่งหนึ่งในนั้นคืออเลฮานโดรกานาโชดาวยิงรุ่นน้องที่ลงมาเฉิดฉายในช่วงท้ายเกมนี้ และมีโอกาสยิงแต่ไม่เข้ากรอบ ซึ่งหลังสิ้นเสียงนกหวีดแข้งรายนี้เสียใจทิ้งตัวลงไปนั่งกับพื้นก่อนที่แรดฟอร์ดจะเดินมาปลอบใจก่อนให้ลุกขึ้นมาจากความผิดหวัง ซึ่งหลังจากช็อตนี้ออกสู่สายตาของแฟนๆปีศาจแดง ซึ่งต่างเป็นการชนะใจแฟนๆทั้งหลายในโลกออนไลน์ พร้อมทั้งเชียร์ไปในทางเดียวกันว่าอยากเห็นแรดฟอร์ดเป็นหนึ่งในกัปตันของทีมในซีซั่นต่อไป